สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ นิลาวัลย์เอี่ยมเชื้อสวัสดิ์ค่ะ รับบทเป็นเจลค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นการพลิกบทบาทเลยด้วยซ้ำคือด้วยด้วยตัวละครตัวเก่าอะค่ะ คือหนูจะเป็นผู้หญิงแบบสดใส น่ารักมองโลกในแง่บวกอะค่ะ แต่ว่าพอแบบมามาเป็นเรื่องเนี้ยตัวเจลอะเขาจะค่อนข้างต้องการความรักอะหนูคิดว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ยที่เขาต้องการอยากเด่นอยากดัง เพราะจริงๆแล้วเขาอยากได้ความรักจากคนอื่น เขาอยากได้จุดสนใจ ซึ่งมันต่างจากตัวละครของที่หนูเคยเล่นมามากๆเลย หนูเลยรู้สึกว่ามันแตกต่างกัน คิดว่ามีค่ะ คือหนูคิดว่า คือจากที่หนูได้ดูผลงานในเรื่องแรกของตัวเอง หนูรู้สึกว่าหนูก็ยังมีจุดที่หนูต้องพัฒนาอยู่อีกเยอะ เพราะว่า เอ่อ มันด้วยด้วยการฝึก inner ด้วยการฝึกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ มันมันต้องปรับเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปกับทางพี่อดัมแบบว่าเป็นเกือบเกือบปี ก็รู้สึกว่าตัวเองก็พัฒนาขึ้นมาในระดับหนึ่งค่ะ หนักหนักมาก มันเป็นการแบบมันมันหลายๆอย่าง มันไม่ใช่แค่แบบเวิร์กช็อปแบบการแสดงอย่างเดียว หนูคิดว่ามันทั้งการออกเสียงนู่นนี่นั่น การแบบ train ร่างกายด้วย มันหลายๆอย่างอะค่ะ หนักหนักหนักมาก มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน mindset ในการแสดงด้วยนะคะหมายถึงว่าเมื่อก่อนเราคิดอีกแบบหนึ่งว่าการแสดงต้องทำแบบนี้ แต่จริงๆแล้วพอเรามาเรียนเรามาเวิร์กช็อปอะมันทำให้เรารู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่ บางทีบางจุดเราคิดผิด บางจุดมันอาจจะต้องทำอีกแบบหนึ่งเนี่ยค่ะ หนูว่าน่าจะเป็นความโชคดีของหนูด้วยที่เพื่อนที่แสดงด้วยกันได้เวิร์กช็อปมาด้วยกันแล้วเขาแสดงออกมาได้ดีด้วยเขาส่งอารมณ์มาให้หนูด้วยมันก็เลยทำให้การแสดงออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าเราก็ยังเห็นจุดบกพร่องของเราในนั้นที่คิดว่ามันยังปรับมันยังปรับเปลี่ยนได้อีกอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าก็เอาตรงนั้นน่ะในวัน presale ตรงนั้นที่เราถ่ายไปอะเอามาเอามาดูจุดบกพร่องว่าเออเราตรงเนี้ยเรายังไม่ได้นะตรงนี้มันยังไม่ดีเราเอาตรงนั้นน่ะมาปรับให้เราดีขึ้นอีกในอนาคตทำงานง่าย <laughs> ด้วยความที่หนึ่งคือพอมันอยู่ด้วยกันมานานเนี้ยพี่มันก็เลยแบบว่าพูดคุยกันง่ายเรารู้สึกว่าเออตรงเนี้ยช่วยเราตรงนี้ได้ไหมหรือว่าส่งตรงนี้ให้เราได้ไหมคือมันพูดได้คุยได้เลยพอเล่นกับคนที่มันไม่มีกำแพงมันก็เลยเล่นได้แบบเราปล่อยออกไปได้เลยอะ